ก็สวัสดีนะครับทุกท่านเนาะ อันนี้มีโอกาสได้เอาเจ้าตัว VR ที่เราทำระบบน้ำนะครับ มาลง แต่รถมันยังวิ่งสะดุดนะครับ เหมือนคาบูอะ เนาะเหมือนเราต้องไปปรับจูนคาบูแต่ผมก็ไม่เก่งอะ ดูทุกคนใน เจ้าตัววะไอ ตัว เครื่องอะไรอะที่เขาเรียกว่าระบบ การหมุนเวียนของออโต้ลูปว่ามันดังนะ ดังมากเลยหรือมันดังงี้แบบนี้ปกติหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยใช้นะ น่าจะดังอย่างนี้นะทุกคนใช่ไหมใครรู้นะครับบอกหน่อย เกียร์สาม นี่คือ เกียร์สามเนาะ นี่คือเดิมนะครับรถเดิม เป็นรถส่วนราชการ ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าคาบูมันมีจังหวะที่แบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กเหมือนสะดุด น่าจะต้องไปไล่อะ เบรกใช้ได้เลยนะเหลือเบรกหลังผมยังไม่ได้ไล่ นะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ โอ้ควันเต็มเลย โอเคมะน้ำร้อนปกตินะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้มันดังปี๊ดปี๊ดปี๊ด ทุกคนว่ามันปกติไหม เจ้าตัวนี้มันเหมือนเป็นระบบเขาเรียก Y อะไร YPLS หรืออะไรสักอย่างนะครับ การหมุนเวียนของออโตลูป เนี่ยไปดู ออโตลูปเข้าไปตรงนี้แล้วเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็เข้าไปเจ้าตัวคาบูเนาะ มันบายพาสได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันดีมันมีประโยชน์อะไร ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ดังแซดแซดแซดเนี่ยมันปกติไหมนะใครรู้นะคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับพวก RXZ เนี่ย มันจะมี RXZ เหมือนจะมีเมดตองด้วยนะแต่เจ้าตัวเมดนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะ มันไม่ดี นี่ดูน้ำมันเครื่องอุ้ย น้ำมันเครื่องทำไม โอเค ใส่เลยนะทุกคนอันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะ เพราะว่าผมมาแก้ไขระบบน้ำเนี่ยมาปอกเกน จริงๆน้ำมันไม่หมุนแล้วไอ้ใบพัดตรงเนี้ยที่มีปัญหาเขาแล้วเนาะ เบรกก็ไล่แล้วนะครับ ถังเหลือฝาถังเดียวคันนี้ก็ปล่อยเนาะ แต่ว่ารถเดิมๆเอาให้ขี่ได้แล้วผมก็ปล่อยเลยเพราะว่าที่เหลือก็เราไปไล่กันเอง นี่เดี๋ยวให้ชมนะ ตัวนี้ไฟ นี่ไฟขอทางนะครับใช้ได้ ไอตัวเนี้ยคืออะไรทุกคนใครรู้ไหม เหมือนเป็น เช็คน้ำมันปะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่กล่องนะ เนี่ยพอได้ไหมครับเดินเบาเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ลองวิ่งมาแล้ว30 กิโล อ้าว เห็นไหม เมื่อกี้อันนี้คือลองวิ่งทั้งหมด30 กิโลแล้วตั้งแต่ เอาถังมาแล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำผมว่าก็โอเคนะ ใช้ได้เลยเงาวับ พวกอกไก่อะไรอยู่ครบ สวยเดิมรถนี่แบบนี้แบบ โอ้ย หายากนะครับสภาพนี้เนาะ ก็ ไอผู้โชคดีนะครับทักผมมาด้วยนะถ้าไม่ทักเดี๋ยวผมจะ ให้ลำดับถัดไปนะครับผมไปส่องดูแล้วมีตัวตนด้วยนะครับมาคอมเมนต์ละ แต่ยังไม่ทักผมมานะ ถ้าไม่ทักแสดงว่าไม่สนใจนะครับเราอาจจะแจกให้ลำดับถัดไป เนาะ